เนี่ย
ก็เลย
ช่วยช่วยปากก่อน
ถ้ายังใส่ไม่ได้ก็ต้องใส่ปูนก่อน ใส่ปูนใส่น้ำก่อนค่ะ
ได้ไหม ปลาก่อน
อืมเอาเลยสายเป็น เจ้าเจ้าลีลาอยู่แกเอาไหม เอาด้วยกันยาพุทโมนา
โพธิยาสังเอสักขยานัง
นันทิวั
ชโนเอวังภวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังกะเลอปราชิตปัตลังเคสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัปภปะโตปโมวตติสุนัข สุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโน มัสาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง
ปทัก
ขินังมโนกัมมังปทังจีเตปทักขิเนปทักขินาตวานะลพันตันเตปทักขิเน
ยะถาพุทโม